นี่คือบริเวณหน้าฝายดักกระเซานะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ นะครับน้ำ อยู่บริเวณหน้าฝายเยอะนะครับเยอะมากเลยเพราะว่า ช่องทางการระบายนะครับฝายนี้ดูแคบนะครับดูแคบไปเลย นะครับ และ ใน ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ มีการระบาย นะครับลงในฝายนะครับแล้วน้ำมันล้นนะครับล้น ล้น และมีการเซาะนะครับ อยู่บริเวณ น่าน่าจะเรียกว่าหัวฝาย นะครับเซาะลงมานะครับเป็นโพรงตรงนี้ นะครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดการเซาะพังทำให้ ฝายชำรุดหนักลงไปอีกได้เพราะว่าเป็นฝายเก่านะครับ
ครับนี่คือเส้นทางนะครับขาเข้าขุนหาญนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือนะครับที่มาจาก ศรีสะเกษนะครับที่มาจาก แยกหัวช้างมานะครับ ก็ ฝั่งนี้นะครับน้ำยังไม่ ข้ามมานะครับ เดี๋ยว จะพาไปดูอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นเส้นทาง นะครับออกจากขุนหาญนะครับ ปรากฏว่าน้ำนะครับน้ำ จากเขื่อน ตาจูนะครับ ลงมาทางเส้นนี้นะครับก็จะ น้ำเยอะมากนะครับ จะท่วมอีกเส้นทางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ตอนนี้กำลังจะเข้าขุนหาญนะครับกำลังจะเข้าขุนหาญใน เส้นทาง เส้นเดียวกันนะครับแต่อีกคนละฝั่งนะครับ จะพาพี่น้องดูว่าน้ำฝั่งนี้จะไม่มีเลยนะครับจะไม่มีเลยเพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น น้ำ ที่ ไหลลงมาจากจากเขื่อนนะครับจากเขื่อน ก็จะมา ทั้งฝาย ป่าอ้อหรือว่า เขื่อนตาจูก็จะมาเส้นนี้เหมือนกันนะครับ ครับมาดูเส้นทางนะครับขาออก จากขุนหาญนะครับขาออกจากขุนหาญที่จะไป ทางแยกหัวช้างนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับผมอยู่ที่ บ้านโนนสว่างนะครับบ้านโนนสว่าง ที่ ออกจากตัวอำเภอขุนหาญนะครับ อีกสักครู่นะครับก็จะถึงโค้งบ้านจะเนียวจุดที่ น้ำกำลังมานะครับกำลัง ไหลลงมา ซึ่งการสัญจรก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ ส่วนรถ เล็กนะครับรถมอเตอร์ไซค์นี้ก็ จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า น้ำขึ้นมาสูงมากนะครับ เส้นทางนี้นะครับเส้นทาง จาก ออกจากขุนหาญนะครับนี่เป็นโค้ง นะครับโค้ง บ้านโนนสว่างนะครับบ้านโนนสว่าง ออกจาก โนนสว่างแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะเป็นโค้ง เส้นทางนะครับ บ้านจะเนียวนะครับซึ่ง อยู่ข้างหน้าผมนี้ก็เป็นรถบรรทุกสิบล้อนะครับ ก็สามารถผ่านไปมาได้อยู่นะครับ ตอนนี้ ถ้าเป็นรถ รถมอเตอร์ไซค์นะครับรถมอเตอร์ไซค์ก็จะ ไปลำบากหน่อยนะครับช่วงโค้งข้างหน้านะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ ไหลจากอีกฝั่ง ทางบ้านจะเนียวลงไปทาง บ้านตะลุงนะครับ ครับที่เห็นนี้ก็คือเป็นท่อนะครับท่อลอดเหลี่ยม นะครับ ท่อลอดเหลี่ยมจากโค้งบ้านจะเนียวนะครับ มวลน้ำกำลังลงมานะครับมวลน้ำกำลังลงมาซึ่งก็จะมาไหลลงเข้าไปในท่อนะครับ ทะลุ นะครับข้ามถนนเส้น ขุนหาญศรีสะเกษหรือว่าขุนหาญพยุเส้นนี้นะครับ ก็จะ ลงไป ข้างล่างนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับก็เป็นท่อ ท่อขนาด ขนาดใหญ่นะครับอยู่จุดนี้แต่ปรากฏว่าเวลาน้ำมานะครับก็น้ำก็ระบายไม่ทันนะครับทำให้ถนน ขาดถนนทรุดตรงนี้นะครับ ก็เลย ปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับทาง ทางกรมทางหลวงนะครับก็ได้ มา สร้างเป็นท่อลอดเหลี่ยมนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับข้าม ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งทางบ้านตะลุงไปทาง บ้านตะเบาเดือนะครับ จะลงไปสายบ้านกันจด นะครับบ้านกันจดทางเส้นนี้ จะลงไป บ้าน ละหารบ้านโตงนะครับไปศรีรัตนะ นะครับ ซึ่ง ดูนะครับสถานการณ์โดยรวมแล้วก็ นะครับนาข้าว ก็ไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับถ้าไม่มี พายุฝนมาสมทบอีกในวันสองวันนะครับ ซึ่ง ก่อนที่ผมจะมาสำรวจดูเส้นทางนี้นะครับผมก็ไปดู ทางน้ำตรงที่ บริเวณห้วยตะวันห้วยตะเคียนนะครับที่บ้านกันจด ก็ยังไม่มีน้ำลงไปถึงนะครับก็ รายงานให้พี่น้อง ดูนะครับว่าสถานการณ์น้ำที่อำเภอกุดหารครับผม